สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Yummy Food วันนี้นะคะ เบลจะมาชวนทุกคนทำซาลาเปาไส้หมูแดงนะคะ จะมีวิธีทำอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมตัวแป้งกันก่อนเนาะ เบลใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ สองคัพ ร่อนแป้งหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ ผงวานิลาหนึ่งช้อนชา ตามด้วยผงฟูสองช้อนชา และก็ยีสต์ผงนะคะ ประมาณสองช้อนชา แล้วเราก็ร่อน ให้ส่วนผสมเข้ากันแบบนี้เลย พอร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลสามช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าส่วนผสมนิดนึง แล้วเราก็ใส่นมจืดประมาณสิบช้อนโต๊ะ เราจะค่อยๆใส่ทีละห้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าหกช้อนโต๊ะ น้ำเปล่านี่ใส่ทีละสามช้อนโต๊ะนะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้ พอเริ่มแห้งๆแล้วเราก็เติมนมจืดเข้าไปอีกห้าช้อนโต๊ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอตัวแป้งเริ่มหนืดๆนะคะ เราก็จะใช้มือนวดแล้วนะทีนี้ ใช้มือขยำแล้วนวดเลย ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปก็เติมน้ำอีกไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะ เราจะได้รู้ปริมาณว่ามันจะไม่เละเกินไปนะ เบลใส่น้ำเป็นหกช้อนโต๊ะแล้วนะคะ แล้วเราก็นวดเลยนะทีนี้ นวดนวดเลย ตามด้วยน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ นวดเลยค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันเละติดมือมากเกินไป เราสามารถ โรยแป้งได้นะคะ การที่เราโรยแป้งไม่ ไม่มีส่วนทำให้แป้งแข็งนะคะ แป้งก็นิ่มเหมือนเดิม จากนั้นนะคะเราก็เอาตัวแป้งนะคะ ออกมานวด สามถึงห้า นาทีแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความ ความชอบของแต่ละคนนะ นวดให้แป้งเนียนด้วยมือเรานี่แหละนะคะ นวดไปเลยแบบนี้ แล้วเราก็จะได้ตัวแป้งที่เนียนนุ่ม พอเรานวดครบสามนาทีหรือห้านาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้ตัวแป้งแบบนี้นิ่มๆเลยนะ เราจะพักแป้งให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ ตัวนี้นะคะเบลใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงได้ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมตัวไส้นะคะ จะเป็นหมูบดก็ได้เนื้อไก่บดก็ได้แล้วแต่ที่เรามีเลยนะ ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม เราใส่ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชา ผงพะโล้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วประมาณสองช้อนชาแบบนี้นะคะ ใส่น้ำมันพืชอะไรก็ได้นะ ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็หยดสีผสมอาหารสีแดงประมาณหนึ่งหยดนะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน พอเราได้ไส้ที่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาไปพักผ่อนในตู้เย็นประมาณสามสิบนาที พอครบสามสิบนาทีแล้วเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ เราก็เอาส่วนผสมที่เราหมักไว้เมื่อกี้มาผัด ให้สุก พอเราผัดไส้สุกแล้วนะคะ เราก็ผสมแป้งอเนกประสงค์หนึ่งช้อนชากับน้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะ คนแป้งให้ละลายนะคะ แล้วเราก็เอามาเทใส่ ตัวไส้ที่เราผัดไว้แบบนี้นะ ผัดแป้งให้สุกให้เข้ากับส่วนผสมที่เราผัดไว้นะคะ ให้เข้ากัน แล้วเราก็ชิมรสชาติ ตามที่เราชอบ ถ้ามันชอบหวาน อีกสักนิดนึงก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พักให้เย็น แป้งของเราก็ขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วนะคะ แล้วเราก็ดึงตัวแป้งออกมา ถ้ามันติดมือก็โรยแป้งได้นะคะ ไม่เป็นไรแบบนี้ เอาแป้งออกมานวดสักนิดนึงนะคะ คลึงๆเขาสักนิดให้เขาเป็นรูปทรงกลมนะ แล้วเราก็จะแบ่งแป้งออกเป็นแปดก้อนนะ ใช้มีดตัดแบบนี้เลย แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ แบบนี้ ใครจะเอาไปชั่งก็ได้นะคะ จะได้เท่าๆกันนะ อันนี้เบลทำแบบง่ายๆนะคะ เข้าใจง่ายๆ นี่ไง แปดก้อน แล้วเราก็ม้วนนะคะ ให้เขาเป็น รูปทรงกลมแบบนี้ คลึงเบาๆนะคะ แบบนี้ คลึงเบาๆ ให้เขาเป็นรูปทรงกลม พอเราได้แป้งทั้งหมดแปดก้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งตัวแป้งนะคะ มารีด รีดเบาๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือของเราบีบด้านข้างนะคะ ให้บางๆ เป็นรูปทรงกลมนะคะ แบบ แบบนี้นะ ใส่ไส้เข้าไป ดึงทั้งสี่ด้านมาประกบกันแบบนี้นะ แล้วก็บีบให้มิดชิดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ จะไส้จะได้ไม่แตกออกจากกันนะ แบบนี้ บีบแป้งให้มิดเลยนะคะ ตัวไส้จะได้ไม่แตกออกนะ แล้วเราก็คลึงเขาเบาๆ รองด้วยกระดาษไขนะคะ แล้วเราจะพักแป้งที่เราใส่ไส้ประมาณสิบนาที ก็จะได้ตัวแป้งที่ขึ้นฟูแบบนี้ จากนั้นเราก็เอาสีแดงนะคะ จิ้มตรงกลาง เติมตกแต่งให้เขานิดนึงนะคะ จะได้ดูน่ารับประทานนะเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้มน้ำให้เดือดนึ่งซาลาเปาในน้ำเดือดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เราจะวางซาลาเปาห่างๆกันนิดนึงนะ เพราะว่าเวลามันสุกมันจะฟู เดี๋ยวมันจะติดกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซาลาเปาไส้หมูแดงของเราน่ารับประทานไหม นุ่มฟูมากๆเลยนะคะ ใครที่ทำแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะเดี๋ยวเบลจะให้ดูตัวแป้งแล้วก็ตัวไส้ข้างในนะ ตัวแป้งนี่นุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีไส้อยู่ข้างในแบบนี้นะ สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Happy Yummy Food ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เบลก็สวัสดีค่ะ